ขาว คิดว่าเขาอยู่ในห้องน้ำครับและยัด grenade เข้าไป และเปิดน็อกไปได้ครับแอนตี้มีขาวและเก็บไปได้ไกลๆ และมาแคลร์ครับตัดสินใจเขามาทิมครับแต่ว่าเปิดน็อกดาวน์ไปได้ครับ
All day and all night,
EP ซีซั่น
we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb.
และมีเพื่อนมาเพิ่มเรื่อยๆครับตอนนี้
And then hook up,
ดันขึ้นจากเนินต่ำ grenade ไปกลางวง
staying awake
โดน damage ครับแล้วเปิดน็อกดาวน์ไปได้
We
นั่นของ Baby Demon Baby Monster ขออภัยครับและเห็นครับ เปิดน็อกทางด้านของ ทีมไลน์อัพไปได้และเก็บงานไปเลยไม่ยอมที่จะปา smoke และ grenade เข้าไปในบ้านครับและโดนครับ nade คมๆและเลือกที่จะขึ้นเป็นหลังคาไปเลยครับตอนนี้และเหมือนเห็นครับเหมือนเห็นทางด้านของไลน์อัพและปิดงานทางด้านไลน์อัพไปเลยครับ วงมาเลยและเจอกับผู้เล่นของโฟมังกี้นั่งรออยู่ แล้วโอเคเอเกมมิ่งเก็บทางด้านของโฟมังกี้ครับด้วยความบังเอิญ และเขาออกมาครับเจอกับ shotgun แต่ว่าไม่ทันครับ และเป็น shotgun ครับ น็อกดาวน์ไป2ทางด้านไมเดอร์สปอร์ต และมีเพซ่าฟอลและเห็นครับ และยิงโดนเพื่อนตัวเองครับตอนนี้ ต้องอาศัยเล่นที่แคบกับ shotgun ครับ และน็อกดาวน์ไปหนึ่งครับจาก shotgun และเอาไปด้วยเลย ไม่ยอมให้เล่นครับตอนนี้และเกิดมีติด damage กันด้วยครับและปา option เข้าไปแฟชครับ ติดบายครับ มาริโอบอกเฮ้ยเห็นปลาแล้วเพื่อน แต่ว่าทางด้านไวท์ดอกอนครับเลือกที่จะเข้ามาจากทางด้านหลัง และมีคนรอรับอยู่ที่รีสอร์ทพนักงานต้อนรับแจกกระสุนเข้าไปครับตอนนี้ น็อกดาวน์ไปหนึ่งและเก็บงานไปทันทีเลยครับพนักงานต้อนรับเรา การโถม option โดน nade เจ็บนิดหน่อยและขึ้นมาครับทางด้านข้างแต่เห็นทางด้านของทีมแล้วที่กำลัง move มาครับแอนตี้มีขาว และมีรถพลิกคว่ำตอนนี้ ยังเอาไปด้วยได้ครับ และเบบี้มอนสเตอร์เดินไถเข้าอย่างนะครับโดนไถ เหลือคนสุดท้าย เอา
And how careless we could be.
แต่เหมือนเห็น KKT ครับ
Late nights, long fights, it felt right. We were alive.
และเหมือนจะเจอกับทางด้านของ Fight for Life
So loud, we were so proud,
ที่กำลังรออยู่ครับบนเขา
we had no doubts.
และเลือกที่จะไฟกันเลยครับตอนนี้ ซี
We'd spend
เตไปครับ
our own way.
และบลูคองและมีคนทะลุสโมกมาครับ
We were fearless,
เปิดน็อกดาวน์ทางด้านของทีมแมนซีไปได้
time was precious.
และน็อกดาวน์ไป2เลยครับ และตอนนี้ศิลาเหมือนจะเจอ Fight for Life แล้วขับมาทิมเลยครับ และ4-1ครับตอนนี้ drop shot ไป และลูกที่2ครับปาต่ำๆโดนการเนตโค้งๆไปครับปิดงานไปได้หนึ่งคนแล้วนั้นน็อกดาวน์อีกหนึ่งคนครับ และไฟเดอร์สปอร์ตเข้ามาซ้ำยัดในบ้านครับยัดในบ้าน chicken dinner ของ
แต่พอกลับไปครับเอา smoke จิ้มตัวเอง เป็น bug ของเกมครับจังหวะนี้